อ้าวสวัสดีครับแฟนๆขณะนี้เรากำลังเข้าสู่รายการเพื่อนคือเพื่อนนะครับขอสัมภาษณ์คุณเก่งนะครับเอ่อมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเพื่อนทุกคนในห้องนะครับ
อ๋อเพื่อนทุกคนนี้ สนุกมากครับเราอยู่ด้วยกันมาสามปีคือมีความสนุกมีความรักใคร่ใกล้ชิดกันมากครับ
ขอบคุณครับเอ่อ
ใช่แล้วครับ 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 นะครับ ให้ให้ผมนั่งดีสักกันนะครับ นะครับ วันนี้ดีเกลูกทุ่งก็มาด้วยนะครับ วันนี้ จะมาจัดเพลงเพลงสนุกสนุกให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังนะครับสาวๆที่กำลังเขียนควายอยู่ที่ทุ่งนาก็ได้ฟังนะฮะ ดีเกได้สละ เวลาอันน้อยนิดมาให้ความเพลิดเพลินสำหรับ เพื่อนๆนะฮะ ที่กำลังชมการถ่ายทอดสดจาก ค่ายเทป พี ที ดับเบิลยู Production นะฮะก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะที่ให้โอกาสสำหรับผมนะครับ ส่งให้ ส่งให้ดีเกบอบบี้ต่อเลยนะครับ
เอ่อครับผมฝากกันไว้ด้วยนะครับเอ่อเรื่องยาเสพติดนะครับเอ่อ พวกเราเนี่ยก็ไม่ซื้อไม่ขายไม่เสพนะครับ ก็เพื่อนกันร้อยยี่เพื่อนซีร้อยซาวเอ่อฝากกันไว้ด้วยนะครับ เอ่อคุณแพทครับคุณแพทครับ เอ่อคุณแพทอยู่ไหนครับ
มันหัวเกงอยู่ครับ
เอ่อขอภาพคุณแพทด้วยนะครับ เอ่อคุณแพทอายนิดหน่อย แหมมาแล้วนะครับเอ่อขอเสียงหน่อย แฟนให้เสียงตอบรับดีมากนะครับสัมภาษณ์เกี่ยวกับความรู้สึกเกี่ยวกับเพื่อนในห้องหกทับหกด้วยนะครับ
ไม่มีความคิดเห็นค่ะ
อ๋อเขาบอกว่าไม่มีความคิดเห็นนะครับ
แม่แย่มากก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็เป็นเพื่อนกันขอให้เป็นเพื่อนกันทุกวันทุกคืนทุกปี เอ่อ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ฟังเพื่อนๆพูดดีกว่านะครับ
ครับต่อไปเป็นดีเจชาญยุทธนะครับ
ลุงก็เห็นกูเลยหันมา
เชิญครับ
สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับ ครับครับครับวันนี้ก็นำอัลบั้มใหม่ล่าสุดของ ชายคนหนึ่งที่กำลังโด่งดังนะ มาฝากแฟนๆด้วยนะ เดี๋ยวสักครู่เชิญรับฟังนะครับเพราะว่าผลงานเพลงนี้เพิ่งจะวางแผงไปหนึ่งล้าน ตลับนะฮะที่ พากันซื้ออย่างเนืองแน่นเลยนะครับ เรายังไม่ได้ทำขายอีกนะ ก็ฝาก เพลงไปยังสาวๆ ที่กำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่หน้าบ้าน ปฏิวัติก็ดีนะฮะ โปรดิวเซอร์ที่ใจดีให้โอกาส ดีเจ คนนี้ได้มาพูดให้เพื่อนๆที่กำลังรับฟังและรับชมจาก การถ่ายทอดสด นะครับต่อไปดีเจ คุณนายแพทท่านจะมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับ <laughs> คดีฆ่าข่มขืนเนี่ย
ว้าย ไม่มีค่ะ เป็นคนดีค่ะ ไม่เคยทำคดีฆ่าข่มขืนนะคะ เอาคำถามใหม่
นี่คือนี่คือรูปปฏิวัติตอนเป็นเด็กนะฮะเขามีตูดเท่าแขนครับ เอาครับ เชิญ ฟังคุณพัชราพรวิเวก พูดต่อเลยนะครับบรรยาย เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านผู้ฟังและผู้ชมที่กำลังรับชมรับฟัง เทปบันทึกภาพจากค่ายเทป พี ที ดับเบิลยู Production เนอะ
ไม่ให้ข่อยแล้วอ่ะพรุ่งนี้สอบนะคะ แต่ก็ยังไม่อ่านหนังสือกันเลยค่ะ <laughs> ไม่ซีเรียสค่ะ ไม่ซีเรียสในการสอบนะคะ สบายสบายค่ะ ในห้องเรียนลอกยังไงห้องสอบก็ลอกอย่างนั้นนะคะ ไม่มีการซีเรียสเลยค่ะ สอบ ขอบคุณค่ะ
รายการของเราก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้ก็เชิญ รับชมรับฟังได้อีกนะครับรายการของเราก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ